มาเด้อพี่น้อง ลวกดอกแคดอกแคนาบ้านเฮาแหมบ่แม่นแค่บ้านในแคนาขมๆแหม
แคบปาก
อืมมื้อนี้ใส่ก็อันตับจักหน่อยเบิ่งดูมันเป็นไดจุใส่ตับซ้อนมีอยู่หักบ่เฮ็ดดอก
ได้บ่เป็น
เขาพาเฮ็ดซ้อนมีอยู่เด้หักบ่ใส่อยากใส่ตะเกียบข้าวเหนียวก็มีหักบ่ใส่ใส่ข้าวเจ้าเบิ่งเอาโลดใส่ตับพร้อมพู้นเด้ดอกแคนาเนาะอืมโอ้ยมันก็กินยากโพด <laughs> กินเท่าละสามเม็ดข้าวอะคีบได้เท่านี้แหละ
อิ่มหรอก
<laughs> แล้วเบิ่งเขาตักข้าวให้ส่ำนี้แหละ
กินสามมื้อก็บ่เบิด
อืมเบิ่ง <laughs> มาสั่งว่าเด้อเอาเขาเฮ็ดจั่งใดก็กินตั่วพี่น้องแม่นบ่